เมื่อผู้คนได้ยินคำว่า ปืนซุ่มยิง ภาพที่มักผุดขึ้นมาในหัวคือความแม่นยำ ความอดทน และความเงียบงัน มือปืนเพียงคนเดียว ซ่อนตัวอยู่ไกลแสนไกล รอจังหวะที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่ในประวัติศาสตร์ของอาวุธทั้งหมด มีปืนเพียงไม่กี่กระบอกเท่านั้น ที่ผลักแนวคิดนี้ไปจนถึงขีดสุด และหนึ่งในนั้นคือปืนที่เปลี่ยนความเข้าใจของมนุษย์เกี่ยวกับระยะทางบนสนามรบไปตลอดกาล นี่คือเรื่องราวของ McMillan TAC-50 ปืนที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความเร็วหรือความหวือหวา แต่ถูกสร้างมาเพื่อการควบคุมระยะไกลสุดขั้วอย่างสมบูรณ์แบบ ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา ระยะทางคือศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของความแม่นยำ ยิ่งกระสุนเดินทางไกลเท่าใด ความไม่แน่นอนก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้น ลม แรงโน้มถ่วง อุณหภูมิ ความกดอากาศ และแม้กระทั่งการหมุนของโลก ล้วนทำงานต่อต้านมือปืน กองทัพทั่วโลกยอมรับความจริงข้อนี้มาโดยตลอด และเชื่อว่าหลังจากระยะหนึ่งไปแล้ว ความแม่นยำก็ไม่อาจรับประกันได้อีก แต่เมื่อเข้าสู่ช่วงปลายศตวรรษที่ 20 รูปแบบของสงครามเริ่มเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ศัตรูไม่ได้รวมตัวเป็นกลุ่มใหญ่ให้มองเห็นชัดเจนอีกต่อไป แต่กระจายตัวอยู่ทั่วพื้นที่กว้างใหญ่ ใช้ภูมิประเทศ ยานพาหนะ และสิ่งปลูกสร้างเป็นเกราะป้องกัน สนามรบยุคใหม่จึงต้องการอาวุธรูปแบบใหม่ อาวุธที่สามารถโจมตีจากระยะไกลมาก โดยไม่เปิดเผยตำแหน่ง และไม่ต้องเสี่ยงชีวิตกำลังพลโดยไม่จำเป็น จุดกำเนิดของ TAC-50 เริ่มต้นจากความคิดของชายคนหนึ่งชื่อ เกล แม็กมิแลน วิศวกรและนักยิงปืนแข่งขัน ที่เชื่อว่าขีดจำกัดของความแม่นยำไม่ได้เกิดจากฝีมือมนุษย์ แต่เกิดจากการออกแบบปืนที่ยังไม่สมบูรณ์ วัสดุแบบดั้งเดิมบิดงอ กลไกเกิดการยืดตัว ผานท้ายขยับเมื่อรับแรงสะเทือน สิ่งเหล่านี้คือศัตรูของความแม่นยำในระยะไกล แม็กมิแลนเชื่อว่าหากปืนถูกออกแบบด้วยความแข็งแรงและความเสถียรเป็นหัวใจหลัก มันจะสามารถทำสิ่งที่คนส่วนใหญ่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ แทนที่จะดัดแปลงปืนที่มีอยู่แล้ว เขาเลือกเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด การทดลองในช่วงแรกใช้กระสุน .50 BMG ซึ่งเดิมถูกออกแบบมาสำหรับปืนกลหนัก กระสุนชนิดนี้มีพลังและระยะยิงมหาศาล แต่การควบคุมมันในปืนยิงแม่นยำถือเป็นความท้าทายขั้นสุด แรงถีบมหาศาล การสั่นของลำกลอง และความเหนื่อยล้าของผู้ยิงล้วนเป็นอุปสรรคใหญ่ ปืนต้นแบบยุคแรกอาจยังดูหยาบ แต่สิ่งหนึ่งที่มันพิสูจน์ได้ชัดเจนคือ ความแม่นยำในระยะสุดขั้วนั้นเป็นไปได้จริง จากการทดลองเหล่านี้ รูปร่างของปืนที่เรารู้จักในชื่อ TAC-50 ค่อยๆ ก่อตัวขึ้น ทุกการตัดสินใจในการออกแบบยึดหลักเพียงข้อเดียว คือเสถียรภาพต้องมาก่อนทุกสิ่ง ตัวปืนมีน้ำหนักมาก ไม่ใช่เพราะความบังเอิญ แต่เพราะความจำเป็น น้ำหนักช่วยดูดซับแรงถีบและลดการเคลื่อนไหว ลำกลองหนาแบบลอยตัว ช่วยให้กระสุนเดินทางอย่างสม่ำเสมอ ระบบลูกเลื่อนแบบ Bolt Action ถูกเลือกไม่ใช่เพราะความเร็ว แต่เพราะความแน่นอน ทุกนัดถูกบรรจุในลักษณะเดียวกันทุกครั้ง ลดความคลาดเคลื่อนให้เหลือน้อยที่สุด
หนึ่งในนวัตกรรมที่สำคัญที่สุดคือพานท้ายปืน แทนที่จะใช้ไม้หรือโลหะ แม็กมิลแลนเลือกใช้วัสดุไฟเบอร์กลาส เสริมด้วยคาร์บอนไฟเบอร์และเคฟลาร์ วัสดุชนิดนี้ไม่บิดงอเมื่อเจอความร้อน ไม่แตกร้าวในความหนาว และไม่เปลี่ยนรูปในสภาพอากาศชื้น ไม่ว่าปืนจะถูกใช้งานในทะเลทราย ภูเขาสูง หรือพื้นที่น้ำแข็ง การทำงานของมันจะยังคงเหมือนเดิม สำหรับการยิงระยะไกล ความสม่ำเสมอคือทุกสิ่ง เมื่อเข้าสู่ทศวรรษ 1990 ปืนกระบอกนี้ได้รับชื่ออย่างเป็นทางการว่า McMillan TAC-50 หรือ Tactical .50 Caliber และกองทัพหลายประเทศเริ่มให้ความสนใจ นี่ไม่ใช่ปืนสไนเปอร์ทั่วไป แต่เป็นปืนในกลุ่มที่เรียกว่า Anti-Materiel Rifle ปืนที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายยานพาหนะ อุปกรณ์ และเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์จากระยะไกลสุดขั้ว และในบทบาทนี้ TAC-50 แสดงศักยภาพได้อย่างโดดเด่น อย่างไรก็ตาม ตำนานที่แท้จริงของ TAC-50 ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นในสนามทดสอบ แต่ถูกหล่อหลอมขึ้นในสงครามจริง ช่วงต้นทศวรรษ 2000 ภูมิประเทศของอัฟกานิสถานเต็มไปด้วยความท้าทาย อากาศเบาบาง ลมเปลี่ยนทิศตลอดเวลา และพื้นที่เปิดโล่งขนาดมหาศาลสำหรับทีมสไนเปอร์แคนาดาที่ใช้ TAC-50 เงื่อนไขเหล่านี้เปิดโอกาสให้เกิดการยิงในระยะที่ไม่เคยมีใครคิดว่าจะทำได้จริง ในปี 2002 สไนเปอร์แคนาดาทำสถิติการยิงไกลที่สุดในโลกในขณะนั้น มากกว่า 2 กิโลเมตร กระสุนนัดนั้นไม่ใช่เรื่องของโชค แต่คือผลลัพธ์ของการคำนวณอย่างละเอียด การทำงานเป็นทีม และความเชื่อมั่นในปืนอย่างสมบูรณ์ 15 ปีต่อมา TAC-50 จะสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง ในปี 2017 สไนเปอร์แคนาดาใช้อาวุธกระบอกเดิม ยิงเป้าหมายในระยะประมาณ 3,540 เมตร กระสุนใช้เวลาเกือบ 10 วินาทีในการเดินทาง ระหว่างนั้นลมเปลี่ยน แนวโน้มถ่วงดึงลง และโลกหมุนไปใต้กระสุน แต่ผลลัพธ์คือการยิงที่แม่นยำอย่างน่าทึ่ง เหตุการณ์นี้สร้างความตะลึงแม้แต่ในหมู่นักวิเคราะห์ทหารระดับสูง การยิงเหล่านี้ไม่ใช่เพียงการโชว์ฝีมือ แต่สะท้อนความจริงใหม่ของสงครามยุคใหม่ ระยะทางไม่ใช่ความปลอดภัยอีกต่อไป การเปิดเผยตัวแม้ในระยะไกลสุดขั้วยังมีความเสี่ยง ผลกระทบทางจิตวิทยานั้นรุนแรง เพียงแค่รู้ว่ามี TAC-50 อยู่ในพื้นที่ การเคลื่อนไหวของศัตรูก็ช้าลง ตำแหน่งถูกทิ้ง ความกลัวเดินทางไปได้ไกลกว่ากระสุนเสียอีก แม้จะทรงพลังอย่างมหาศาล TAC-50 ก็ยังเป็นอาวุธที่ต้องใช้ความอดทน มันไม่ถูกออกแบบมาเพื่อการต่อสู้ระยะใกล้ หรือการยิงเร็ว การใช้งานต้องอาศัยการวางแผน ความชำนาญ และการคำนวณทุกปัจจัย ตั้งแต่ความเร็วลม อุณหภูมิ ความกดอากาศ ความสูง ไปจนถึงผลของการหมุนโลก ในจุดนี้ ปืนไม่ได้เป็นเพียงอาวุธ แต่เป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ ความทนทานและความเรียบง่ายของกลไกทำให้ TAC-50 ยังถูกใช้งานโดยกองทัพทั่วโลกจนถึงปัจจุบัน โดยไม่ต้องพึ่งพาอิเล็กทรอนิกส์ที่อาจล้มเหลวในสภาพโหดร้าย เหล็กที่ถูกออกแบบอย่างถูกต้องยังคงยืนหยัด แม้โลกจะเข้าสู่ยุคของโดรนและสงครามดิจิทัล นอกเหนือจากสนามรบ TAC-50 ยังส่งอิทธิพลต่อโลกของการยิงระยะไกลในภาคพลเรือน หลักการออกแบบของมันได้กลายเป็นมาตรฐานใหม่ของปืนแม่นยำยุคใหม่ พิสูจน์ให้เห็นว่า ระยะสุดขั้วและความแม่นยำสูงสามารถอยู่ร่วมกันได้ ท้ายที่สุด McMillan TAC-50 ไม่ใช่แค่ปืน แต่มันคือสัญลักษณ์ของความอดทน วินัย และความเป็นเลิศทางวิศวกรรม มันย้ำเราว่า แม้เทคโนโลยีจะก้าวหน้าเพียงใด พื้นฐานที่มั่นคงยังคงสำคัญ และในบางครั้ง กระสุนนัดเดียวที่ถูกวางอย่างสมบูรณ์ สามารถสะท้อนไปในหน้าประวัติศาสตร์ได้ตลอดกาล